เกมนี้น่าจะตึงละจัดทีม5คนมาไม่รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขา call กันได้หรือเปล่านะครับถ้าเข้ามาเป็นทีมแล้วเขา call กันเนี่ยเล่นลำบากเกมนี้ฝ่ายเราดูดีกว่านะการเรียกโปเกมอนมานะวัดกันที่ฝีมืออีกทีนึงใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกขอแนะนำร้านเติมโค้ดเกมบริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการแล้วกว่า3ปีจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายสะดวกเติมง่ายปลอดภัยแน่นอนเติมเกม Pokemon Unite ราคาพิเศษสำหรับ FC ช่อง BBQ Gamer ลดสูงสุดถึง 1,000 บาทนอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกม Free Fire ROV PUBG และเกมอื่นๆอีกมากมายเติมโค้ดเกมเติมไวเติมง่ายสนใจจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ อ้าว อีหยังวะ เก็บมัน สตาร์ทแล้ว จัดมันดิทิ้งเพื่อนไว้ทำไม นี่ไปฟาร์มเลยพวก กลับไปฟาร์มเลยครับ ฟาร์มต่อเลยอย่าให้เสียเวลานาน จะทำอะไรอ่ะเก็บ stack เหรอ เสียเวลาฟาร์มไปแล้ว ถอยดิถอยดิ ไปฟาร์มเลย ตรงกลางไม่มีใครเอาอ่ะ นี่มาจากไหนเนี่ยเลนล่างไม่ไปช่วยเขาอะโอ้ my god บวกมันดิ บวกมันดิ เอาคลิปเอาคลิปป่ะ เอาคลิปป่ะ จัด จัด โอ้โอ โอ้โอ ล่างแตกครับ เอาเสร็จเราล่าก่อน เรียบร้อยหมด เฮ้ย ลุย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  เอ้าอยู่ไหนหมดกันแล้วเหรอทุกคน นึกว่ามีอยู่ไหนนะเนี่ย โอ้โหกดอยู่ไหนแล้วมัน ใช้ท่าปลาไข่อ่ะใส่อ่ะ ถอยครับถอย โอ้ damage เบาๆ ทำไมมันมาจังเลยข้างบนเนี้ยมันมีอะไรดีเหรอ บวกมัน ระวังโดนนะระวังโดนนะ สวย โอ้โหมันห้าวอ่ะ ห้าวก็จัดดิครับอยู่กันกี่ตัวดูด้วย อยู่กันกี่ตัวดูด้วยเซลาจะมาหา ปึ้มระเบิด โอ้โหซินเดอเรลโดนไปดอกหนึ่งเกือบตาย เรียบร้อยเซลา ถอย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  มาดิครับบวกไป เพื่อนเข้าหน่อยมันจะตายแล้วนะ ปื๊บ ขีดแสงใส่มัน ถอยมาถอยมามาเอาบัฟนี่ ฮัลโหล ให้มันเข้ามาหาเราครับ ให้มันเข้ามาหาเราแล้วเราค่อยบวกนะฮะ เราต้องเล่นให้เป็นสเต็ป นี่มันจะตายหมดแล้วเห็นไหม จัดมันพวก จัดมันพวก จะตายจะตาย เอาเข้าเลย เอาห้าวอีก ถอยถอยถอยอยู่ไหนไม่มีแล้ว ถอยมา Oh my gosh Oh my gosh ขอดังเนียนๆไปแล้วกันครับ ดังเนียนไปแล้วกัน ดัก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  อย่าเข้าลึกอย่าเข้าลึก สวย ลุย ลุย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  โดน DC ประจำเลยอ่ะอัดอยู่ในไม่ติด ไปครับ ดังเลย ไม่ต้องกันแล้วเขาเสียเปรียบนะฮะ สวยครับดังไป10 วิ มาไม่ทันแล้วฮะแต้มเขาก็น้อยแล้วด้วย ปุ้มตาย อย่างแรงจบเรียบร้อยครับสกอร์ขาดไปครึ่งต่อครึ่งนะเฮ้ยได้ MVP มาด้วยว่ะ damage 108,000 นะครับจัดจ้านเหลือเกินนะครับเกมนี้นะตึงๆไป kill ไป14 assist ไป10ตัวนะครับผม